อ้าวอ้าว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ให้พื้นดินกลบหน้า
เคลียร์เคลียร์ bomb นี้เคลียร์ เดี๋ยว bomb drop bomb drop เฮ้ยมัน boost ยิง short
มัน boost short เหรอ
ใช่ใช่ใช่ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยสองตัว bomb นี้
You will not kill me. Imposter kill.
One enemy remaining.
เออเอ็ดเฉย
เอ็ดไปแล้วเนี่ย
อ้าว
เอ็ดตัวนึงป่ะจบ
เออถึงระฆังเด้งหน่อย เฮ้ยแอลเห็นแล้ว
เอาไป
เออนะเข้านะเข้านะเข้านะ ทางซ้ายใต้เป็นมุมเดียวกันเลยกัน
One enemy remaining.
อ่าดิครับ
Must I do everything?
ตายตายตาย
Your duty
ประตูประตูประตูตัวหนึ่งอยู่หลังประตู
Remaining.
นี่ยิงไป
Return to dust.
ตายเคลียร์หมดแล้วไอ้บ๊อบเฮ้ยไอ้บ๊อบ
Wall raised.
ตายตาย
You fought well.
One enemy remaining.
อ้าวบอมไม่ได้อยู่
อยู่กับกู
Last player standing.
Opponent
ตายตายตาย
Cypher.
นี่
Three down.
One enemy remaining.
มาขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอ็ดสองตาติด
Defenders win.
มา โอ้โหสี่ตัวไปหอแค่
ไปติน
ตาย
มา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 
โจ๊กโซคูแล้ว
ลึกตัว
โอ๊ย heaven
Last player standing.
ไม่ออก
One enemy remaining.
มีไฟ
ปืนปืน
ไม่มีเลย
เฮ้ยกระโดด
กลับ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 
ไปดอกไปดอก
ยืนกลางไว้ยืนกลางไว้
ซอกซอก
One enemy remaining.
ล่าสุดฝั่งราเมงล่าสุดฝั่งราเมง
โอ้โหเอ็ดลูกซอง
Thirty seconds.
ดูเห็นเห็น heaven ปะเห็น heaven ปะ
One enemy remaining.
heaven น่าจะ heaven จะเล่นให้ก่อน heaven heaven โอ๊ย heaven เดินเดินเดิน
โอ้ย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 
โอ้โห
heaven ตก ออกมาข้างนอกแล้วบาโค
Remaining.
ออกมาบาโคแล้วปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
One enemy remaining. Eight.
โหดปะโหดปะตัดคลิปตัดคลิปนะตัดคลิปขอพลิก มามาดิ
กูยังไม่โดน
Thirty seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
เอาเวลาเจ็ดดิ เอาดิจ้ะเอาเวลา แป้ง ตายตาย โอ้ยตัวนี้ปะ ตาย เฮ้ยมันอีโก้ว่ะ
One enemy remaining.
ใกล้ตัว อยู่ใกล้อยู่ใกล้
One enemy remaining.
ตายหนึ่งไม่ได้แล้วไม่ ไม่ตัว ไม่ตัวจริงไงแมนเอาจริง เน้นสไนอย่างเดียว อยากอยากไปเข้ารอบแปดทีม มาทุกคน โอ้โหจากไดมอนด์สาม